สวัสดีทุกคนเมื่อวานนี้เป็นจั่งใดน้อ มีไผปังปังกันบ่ มีไผถูกเลขถูกหวยกันบ่พี่น้อง มีใครหมานบ่ มีไผหมานไผปังบ่เมื่อวานนี่ สวัสดีชาว YouTube ทั้งหกดวงตาจ้า ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชม ลูกชาวนาพาเลาะ เลาะเลาะเลาะ เลาะเก็บเห็ดเนาะจ้ะเห็ดก็ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดบดเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายรับชมเนาะ ขอบคุณสำหรับห้าดวงตา นึกว่าสิบ่มีไผเข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง เข้ามาบ่บ่คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าแวะมาให้กำลังใจเด้อจ้า พี่น้องชาว YouTube ผู้ใดเฮ็ดคลิปเลี้ยวกันแน่น้อจ้าพี่น้อง มีไผเฮ็ดคลิปเลี้ยวกันบ่ในเนี่ยเป็นจั่งใดพวกเจ้าผลประกอบการพวกเจ้าได้ทำคลิปเลี้ยวกันบ่คลิปเลี้ยวคลิป stream กันบ่น้อ ชาว YouTube จ้า ขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณพี่ YouTube ส่ง ไปให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ส่งไปให้ทุกคนได้เห็นยี่สิบคนเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะมีไผฟังอยู่บ่น้อ คอมเมนต์ให้ดูหน่อยค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ขึ้นมาให้เบิ่งแหน่จ้าว่ามีคนเห็นเนาะ มีคนเห็นข่อยบ่น้อข่อยนั่งคอมเมนต์เอ้ย <laughs> นั่งไลฟ์อยู่นี่เนาะ เมื่อวานนี้ก็มีคนเห็นคนหนึ่งอยู่เพิ่นชื่อว่าน้องนิชาเนาะมื้อนี้สิมีคนเห็นข้อยบ่น้อ เป็นจั่งใดจ้า ปังๆกันแหน่บ่เมื่อวานนี่มีคนปังคนหมานกันแหน่บ่ เอ่อสวัสดีสิบหกล้านดวงตาจ้า รับชมอยู่ทางใดน้อพี่น้องคอมเมนต์ขึ้นมาให้เบิ่งแหน่จ้า เอ่อ สวัสดีชาว YouTube ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีทักทาย ชาวยูทูบเบอร์ มีไผทำคลิปเลี้ยวบ่จ้ามีไผทำคลิปเลี้ยวเฮ็ดคลิป stream ของ Facebook บ่พี่น้อง <laughs> ยังอยากมาพูดคุยเนาะอยากมาพูดคุยเรื่องอั่นคลิปเลี้ยวคลิป stream เนาะพี่น้องผู้ใดได้เฮ็ดบ่ คือจั่งดังคือจั่งปังคักเนาะจ้ะ ชาว YouTube ทั้งหลาย พี่น้องชาว YouTube พี่น้องเพื่อนเก่าเห็นข่อยบ่น้อ หมู่เก่าเพื่อนเก่าเห็นกันบ่น้อถ้าเห็นก็มาทักทายข่อยได้เด้อพี่น้อง มาทักทายกันหน่อย มาทักทายกันจ้าชาว YouTube ไผเห็นข่อยก็คอมเมนต์ขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ ยูฮูยูฮู มีใครอยู่ไหม ถ้ามีส่งเสียงหน่อย ฝนตกแล้วจ้ะช่วงนี้ก็ขนาดใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วก็ยังมีฝนตกอยู่เนาะ ยังมีฝนตกรินตกเอ่อ ยามมื้อเช้าอะแต่เช้าๆมื้อเช้านี่ฝนตกเนาะ ทางอุดรเด้อพี่น้องผู้ใดรับชมจากทางใดก็เอ่อคอมเมนต์ขึ้นมาให้เบิ่งแหน่จ้า ทางนี้อยู่อุดรจ้าพี่น้อง จ้าอยู่อุดรจ้า ชาว YouTube ของเราเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่ายังอยู่บ่น้อจ้า ถ้ายังอยู่ก็เข้ามาทักทายกันเด้อจ้าเข้ามาทักทายพูดคุยกันเนาะเอ่อคนที่ยังบ่ผ่านหรือผ่านแล้วก็มีคำแนะนำหยังก็มาแนะนำได้เด้อ มาถามข้อยแหน่ว่าข้อยเป็นหยังข้อยคือมานั่งเว้าจ้อยๆอยู่นี่เนาะพี่น้อง เป็นหยังข้อยคือมานั่งเว้าผู้เดียวอยู่นี่มาทักทายข้อยแหน่จ้า สวัสดีทั้งยี่สิบสี่ล้านดวงตาจ้าที่ พี่ YouTube เขาส่งมาให้ดูเนาะพี่ YouTube ส่งไปให้เบิ่ง ผ่านผ่านแล้วเนาะจ้ะเที่ยหนึ่งจ้ะไอ้ YouTube เนาะ ผ่านไปเที่ยหนึ่งแล้วบัดนี้เฮ็ดผิดกฎเพิ่นเพิ่นก็เลยให้มาอั่น ให้เก็บอั่นเวลาใหม่เนาะจ้ะ ให้เก็บเวลาใหม่สี่พันชั่วโมงก็เลยมาขึ้นไลฟ์อีกจ้าพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมีคำแนะนำข้อยหยังบ่น้อ แต่ก่อนก็ผ่านแล้วล่ะจ้ะผ่าน เอ่อ YouTube เนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นไปแล้วบัดนี้เฮ็ดผิดกฎเพิ่นเพิ่นก็เลยให้เก็บคะแนนใหม่เนาะเก็บคะแนนใหม่หาผู้ติดตามใหม่ แต่ว่าอันเก่าก็ยังอยู่คือเก่าเนาะจ้ะแต่ว่าก็ให้หาเพิ่มเพิ่นเพิ่นเพิ่นส่งข้อความมาบอกว่าจั่งซั้นพี่ YouTube น่ะ เฮ็ดผิดกฎเขาหยังว่าติเฮ็ดผิดกฎเขาคือว่า อั่นเฮ็ดเนื้อหาซ้ำเนาะจ้ะเฮ็ดเนื้อหาซ้ำเฮ็ดเนื้อหาซ้ำก็เลยเขาก็เลยให้มาเก็บเอ่อเวลาใหม่เนาะจ้ะเก็บเวลามาใหม่อีกสี่พันชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้สองพันสองร้อยกว่าแล้วจ้ะเหลืออีกหนึ่งพันแปดร้อยเนาะก็เลยมาขึ้นไลฟ์ไลฟ์ขอคะแนนสงสาร <laughs> ขอคะแนนสงสารจากพี่ๆชาว YouTube ทุกคนไผผ่านไปผ่านมาก็มาให้กำลังใจ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อจ้าพี่น้อง กดคอมเมนต์ให้คนละเที่ยแหน่คอมเมนต์ให้กดไลค์คนละเที่ยกดคอมเมนต์ให้นำแหน่เห็นข้อยบ่ว่าเห็นข้อยบ่เนาะหรือว่าข้อยนั่งเว้าผู้เดียวซื่อๆจั่งซี้นะข้อยก็งงคือกันคอมเมนต์มันบ่ขึ้นเนาะเขาให้เวลาเก็บคะแนนเอ้ยเก็บสะสมเวลาปีหนึ่งเนาะจ้ะสามร้อยหกสิบวัน ต้องให้ได้อั่นสี่พันชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้สองพันกว่าแล้ว อย่าไปเอาคลิปแบบของคนอื่นที่เขาลงแล้วมาลงซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ยมันผิดกฎเขา <laughs> ตอนแรกมันก็บ่ผิดดอกพี่น้อง ตอนแรกอะเนาะก็บ่รู้เนาะก็ไปลบคลิปแบบหลายๆหลายๆคลิปเที่ยเดียวนะก็เลย เขาก็เลยตรวจสอบบ่มันเขาก็เลยส่งข้อความมาว่าอั่นช่องถูกระงับเนาะ เนื่องจากคุณทำเอ่อคลิปซ้ำเนาะก็เลยได้มาไลฟ์สดใหม่จ้ะ มีไผเคยเจอแบบนี้บ่น้อมีไผเคยเอ่อเจอประสบการณ์ที่ว่าถูกระงับบัญชีเนาะ คุณไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้อีกต่อไปเขาว่า เขามีช้อยให้เลือกอยู่สองทาง ทางหนึ่งคือยื่นอุทธรณ์ทางหนึ่งคืออั่นให้อั่นเก็บคะแนนใหม่เนาะจ้ะ ก็เลยเลือกที่จะเก็บคะแนนใหม่จ้า สวัสดีสิบแปดล้านคนเนาะจ้ะสิบแปดล้านดวงตา สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่ YouTube ส่งไปให้เพื่อนๆดูใครอยู่เนาะจ้ะเพิ่นก็ยังส่งไปให้หมู่เบิ่งอยู่จั่งซี้ขึ้นไลฟ์ก็มีคนเบิ่งอยู่เนาะถ้าเป็นสมัยก่อนที่เริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆขึ้นไลฟ์นี่บ่มีคนเบิ่งเด้จ้ะศูนย์คน อันนี้ ระบบของเพิ่นส่งไปให้คนมาเบิ่งเราอยู่ ถึงสิบ่คอมเมนต์ก็ยังดีเนาะยังมีคนเบิ่ง <laughs> ก็ยังมีคนดูสิบหกคนขอบคุณมากมายจ้าสิบหกล้านดวงตาที่มาให้กำลังใจแต่ไม่คอมเมนต์เนาะบ่คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังจ้ะขอแต่ว่ามีคนเบิ่งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หายหมดเลย <laughs> สงสัยเพิ่นผ่านหมดแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาเอ่อเบิ่งไลฟ์สดแบบนี้ สมัยก่อนนั่งไลฟ์สดเป็นสองชั่วโมงเนาะพี่น้องเสียสิเฮ็ดเอ้ยเสียสิผ่าน บัดนี้มาเฮ็ดผิดกฎเพิ่นก็เลยได้เก็บคะแนนใหม่จ้า ผิดกฎชุมชนของเพิ่นทำนำเนื้อหากลับมาเล่นซ้ำว่าซั้นสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องชาว YouTube จ้า ถ้าผ่านมาเห็นข่อยก็ทักทายข่อยได้เด้อพี่น้อง ทักทายกันเนี่ยจ้า เนี่ยจ้า คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนก็ไม่มีอะไรให้กอดเธอคิดถึงใคร สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ <sighs> ทำไมไม่มีใครคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ให้หน่อยว่ามีคนเห็น คอมเมนต์ขึ้นมาแน่ว่ามีคนเห็น หรือว่าบ่มีคนเห็นวะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube จ้า สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ตอนบ่ายๆ ตอนบ่ายสามโมง สวัสดีวันหยุดเนาะ สวัสดีวันเสาร์ สวัสดีจ้า สวัสดีชาว YouTube สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ คอมเมนต์แน่จ้า คอมเมนต์ขึ้นมาแน่ ว่ามีคนเห็นข่อยบ่ ถ้ามีคนคอมเมนต์ขึ้นมาสิร้องเพลงให้ฟังเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องชาว YouTube คิดถึงกันไหมคิดถึงกันบ่คิดฮอดกันบ่ คอมเมนต์ขึ้นมาบอกแน่จ้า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 เด้อจ้าเด้อจ้า เป็นจั่งใดเมื่อวานนี้หมานกันบ่จ้า เมื่อวานนี้หมานกันบ่บอกเลขก็บ่ถูกเนาะเมื่อวานนะ บอกศูนย์สี่กับอัน แปดเก้าเนาะมันออก อันสิบเก้ากับอันเจ็ดเก้าเนาะโอ้ยสุยปิดเลยพี่น้อง เกียบถูก เกียบถูกจ้าเกียบถูก มีคนถูกมีคนหมานบ่น้อเมื่อวานนี่ โอ้ย มีคนถูกมีคนหมานบ่